เพื่อนๆวันนี้ เรามาคัดเมล็ดข้าวดีกว่า ยังไม่ได้ออกไปนานเนาะ นี่ ข้าวกล้องนะคะเป็นข้าวไรซ์เบอรี่เนาะเพื่อนๆ ปีนี้ข้าวไรซ์เบอรี่ของเราน้ำท่วม แต่ก็ยังเหลือพอมีอยู่ นี่เป็นข้าวปีที่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ อันแรกเราก็ฟัดก่อนฟัดก่อน ฝัดฝัดไม่ใช่ฟัดฝัด ตอนแรกเราก็ฝัดข้าวก่อนเนาะเพื่อนๆ ฝัดเพื่อให้อ่า อันเนี้ย อะไรอะเราออกอันเนี้ย เป็นกาก กากข้าวเปลือกออกไปก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ เศษฝุ่นเศษอะไรเราจะฝัดออกไปก่อนเนาะ คัดคัดข้าวเปลือกออกเนาะเพราะว่าการสีเป็นข้าวกล้องนี่ก็จะมีข้าวเปลือกปนมาเนาะเพื่อนเนาะ นี่ เลือกข้าวเปลือกออกก่อน ใช้เวลาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลานิดนึง เลือกข้าวเปลือกออกก่อนนะคะ นี่พอเราคัดเมล็ดได้แล้วเราก็ร่อนนะคะ ร่อนร่อนเมล็ดหักออกทำเหมือนทุกทุกทีที่ ก่อนจะส่งลูกค้านะคะแต่พูดถึงว่าถ้าเราเอาไว้กินเองเราไม่ต้องไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะคะ กินได้เลย เอาแต่ข้าวเม็ดข้าวเปลือกออกเนาะเพื่อนๆแต่อันนี้เราจะส่งลูกค้า ก็ต้องทำร่อนข้าวเมล็ดที่หักออกเนาะลูกค้าก็จะได้ของ มีคุณภาพไป ร่อนออกค่ะใช้ เนี่ยปลายข้าวก็จะลงมาอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อนๆ แล้วก็จะเอาไว้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ร่อนไปก่อน นี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ประโยชน์เขาเยอะนะคะ วิตามินก็วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน E เยอะ มีเบต้าแคโรทีนเนาะฟอสฟอรัสเนาะ มีสารช่วย บำรุงเม็ดเลือดแดงเนาะเพื่อนๆเนาะมี ตัวกระตุ้น สร้างเฮโมโกลบินเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ประโยชน์เขาเยอะค่ะ แคลเซียมฟอสฟอรัส มีเยอะค่ะ ก็เป็นข้าวที่ มีประโยชน์ ก็ต้องเอาไปผสมข้าวเจ้านะคะถ้าหุงไม่เป็นก็จะเป็นกรุบกรุบกรอบกรอบเนาะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถุง ใส่ถุงไม่ได้เอาถุงแพ็คมาค่ะหมด ก็ใส่ถุงธรรมดานี่แหละ ไม่เป็นไรหรอกค่ะขายคนบ้านเดียวกันเนาะ ถ้าสั่งสองนี่แล้วเราก็ชั่งอย่างนี้ค่ะ ได้โลหนึ่งเราก็มัดเลย ไหนล่ะ ยาง ยางยางอ๋อ มัดเลย ไม่ได้อ่าใช้ซิ้วเนาะ ไม่มีเวลาค่ะเพื่อนๆต้องทำไปอย่างนี้เลย อีกโลนึง โอเค อันนี้เราได้แล้วค่ะของลูกค้า อันนี้ก็ของเรานี่ก็เราก็จะคัดเอาไว้เวลาว่างๆ ตอนเวลาเกี่ยวข้าวแล้วก็จะไม่มีเวลามานั่งคัดเมล็ดข้าวเนาะไม่มีเวลามานั่งเลือกข้าวเปลือกก็จะเสียเวลาเวลาว่างก็จะเลือกเอาไว้ค่ะ ตอนเย็นก็ค่อย ทำแปลงผักเนาะเพื่อนๆ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้พามารู้จักข้าวไรซ์เบอร์รี่ประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ บ๊ายบายเนาะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันค่ะ